ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ชัญญพัฒน์สำราญใจนะครับ วันนี้ผมแล้วก็บริษัท World Class Innovation พาทุกท่านเข้ามาชมสวนลำไยแห่งหนึ่งอีกแล้วนะครับ เป็นสวนที่เขาเรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของบริษัทเราก็คือสามเกลอเวิลด์แพลนท์นั่นเอง ซึ่งจะเป็นสถานที่ไหนเรามาพบกับเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงนะครับพี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ใครเจ้าของสวนครับ
นี่ค่ะ
อ้าวคุณพี่คนนี้ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
พี่สโน
พี่สโหนนะครับ เป็นเจ้าของ
เจ้าของสวน
สวนลำไยแห่งนี้ สวนลำไยแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ไหนครับ
หมู่สองเทนมิตรจ้ะ
หมู่สองเทพนิมิตรคือตำบลเทพนิมิตรอำเภอ
โป่งน้ำร้อน
โป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี พื้นที่สวนลำไยแห่งนี้มีพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สิบไร่จ้ะ
สิบไร่จำนวนต้นประมาณสัก
ร้อยเจ็ดสิบต้น
ร้อยเจ็ดสิบต้นนะครับ ส่วนคุณพี่ชื่อ
ตู่ครับ
คุณพี่ตู่นะครับ คุณพี่ตู่นี่เป็นผู้ที่แนะนำให้พี่สโหนได้รู้จักกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์อ๋อนะครับสวนลำไยของคุณพี่สโหนเนี่ยปลูกมากี่ปีแล้วครับ
ครับผม ครับผม เวอร์แพน
ประมาณสิบปีจ้ะ
สิบปีเก็บเกี่ยวผลผลิตมาอยู่ได้เรื่อยๆทำเอง
จ้ะทำเองจ้ะ
ทำเองกับมือเลยนะครับ
จ้ะ
คุณพี่สโหนได้รู้จักกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์ยังไงครับ
พี่ชอบเปิด YouTube ดูจ้ะเรื่องการเกษตร
อ๋อชอบเปิด YouTube ดูทางการเกษตร
จ้ะ จ้ะเพราะว่าอันไหนตัวไหนยาดีพี่จะเปิดแล้วก็ศึกษา
แล้ว พี่เปิดเป็นปกติหรือว่าพี่เปิดเพราะ
พี่ชอบเปิดแบบว่าตัวไหนยาดีไม่ดีพี่จะเปิดดูตลอดพวก YouTube เกี่ยวกับการเกษตร
อ๋อจะเปิดศึกษาดูตลอด
จ้ะ
แล้วที่ศึกษาเนี่ยคือเนื่องด้วยต้นลำไยของพี่สโหนนี่มันประสบปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่า
มัน คือบางต้นมันจะเป็นเชื้อโรคแบบรากเน่าโคนเน่าอะไรเงี้ยพี่ก็อยาก
รากเน่าโคนเน่าอ่า
จ้ะพี่ก็อยากศึกษาดูว่าทำยังไงให้ใบเขียวเข้มขึ้นแล้วก็
อ๋อ
สุขภาพต้นไม้ดีขึ้นพี่ก็อยากทดสอบดู
อ๋อ แล้วไปเปิดไปเจอสามเกลอเวิลด์แพลนท์พอดีแล้วก็เลยไปเจอกับพี่ตู่พอดี
จ้ะ จ้ะ
ซึ่งพี่ตู่
เขาก็ใช้อยู่จ้ะ
ใช้มาอยู่แล้ว
ใช้อยู่แล้วพี่ตู่ทำอะไรอยู่ครับปลูกอะไรอยู่
ทำลำไยเหมือนกันครับ
ทำลำไยเหมือนกันใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์มานานยังครับ
ปีนึงครับ
ปีหนึ่งอ๋อมาเจอพอดีเลยแล้วก็สอบถามกันพอดีพี่ตู่ก็เลยแนะนำให้พี่สโหนได้ลองใช้ซึ่งปัญหาที่พี่สโหนเจอคือรากเน่าโคนเน่าแล้วมีปัญหาอื่นอีกไหมครับพี่
ใช่จ้ะ มันจะมีแบบใบจางสีซีดๆอะไรเนี่ย
เอาสีซีดใบสีซีดซีด
จ้ะ จ้ะ
เหลือง
ลูกเป็นยังไงครับ
แค่แกนจ้ะ
แคะแกนไม่สมบูรณ์
จ้ะ
แล้วก็เลยเปิด YouTube ไปเจอพอดีแล้วเจอพี่ตู่ก็เลยสอบถามเอามาใช้เลย
จ้ะ
พี่ได้กล้าเอามาใช้เลยเหรอเขาแนะนำอ่ะพี่สโหนถามจริง
กล้าจ้ะชอบวัดใจจ้ะ
ชอบวัดใจเออแน่นอนผมดูสภาพต้นที่พี่บอกอะว่าใบซีดแค่ไอ้ลูกแค่แกมันไม่ใช่แล้วนะแล้วพี่ได้ใช้หรือยังต้นเนี่ยได้ใช้แล้วใช่ไหม
ใช้แล้วจ้ะ
ใช้มาประมาณไหนละ
ใช้มาประมาณสี่ครั้งแล้วค่ะสี่รอบแล้ว
ฉีดพ่นไปทั้งหมดสี่รอบกี่วันรอบครับ
ก็สิบวันมั่งสิบกว่าวันมั่ง
สิบวันมั่งสิบกว่าวันมั่งรอบสี่รอบนั่นหมายถึงประมาณสักเดือนกว่าๆเองที่ใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ไป
สภาพใบเขียวเข้มขึ้นจ้ะ
เขียวเข้มขึ้นแล้วลูกเป็นไงครับ
ก็ดีกว่าเก่า
คำว่าดีกว่าเก่านี่มันมันให้เห็นชัดเจนว่า
คือ ก็ เห็นชัดจ้ะเพราะว่าปีที่แล้วมันจะเป็นลูกแดงๆ
อ๋อ
เวลาเลี้ยงลงมาเก็บมันจะผิวไม่ค่อยได้
ผิวไม่ได้ทีนี้พอฉีดพ่นไป สามสี่ ครั้งเนี่ยสิ่งที่เห็นคือหนึ่งใบเขียวเข้ม
ใบเขียวเข้มแล้วก็ผิวมันจะเหลือง
ผิวของลำไยเหลือง
จ้ะมันจะนวลขึ้น
นวลขึ้นเหลืองขึ้นอ่าแล้วไอ้ต้นที่มีปัญหารากเน่าโคนเน่าพี่ได้ฉีดไหมได้พ่นไหม
จ้ะ ฉีดจ้ะฉีดพ่นลงดินมั่งอะไรมั่ง
ฉีดใส่ทั้งต้นด้วยทั้งลงดินด้วยเลยแล้วเป็นไงไอ้ไอ้ที่เป็นรากเน่าโคนเน่า
ใช่จ้ะ ก็ดีขึ้นเขียวขึ้น
แทบจะไม่หลงเหลือความเหลืองแล้วนะ
จ้ะเพราะว่าต้นนี้มันรากเน่าพี่ก็โกยให้มันแดดส่องแล้วก็ให้ชราไม่มีชราแล้วพี่ก็ฉีดลงดิน
เออโกยหญ้าโกยอะไรออกนะแล้วก็ฉีดพ่นลงดินเออพี่สโหนใช้ครบทั้งสามตัวเลยไหม
จ้ะ จ้ะ ครบจ้ะ
นั่นคือหนึ่งกรดอะมิโนสำหรับพืชสองไคโตซาน
ใช่จ้ะ
แล้วก็สามสารปรับปรุงดินอ่า
ปรับปรุงดินจ้ะเพราะว่าพี่อ่านในในป้ายนั้นมันจะมีแบบว่ามูลไข่ไก่มูลขี้วัวอะไรเงี้ย
ครับ
จ้ะมันมีกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์พี่ก็จะลองต้องทดสอบ
อ่า โอ้โหนี่นี่ไม่ธรรมดานะครับเขาเรียกว่าลองใช้ดูซิลองวัดใจดูซิมันเป็นยังไงทีนี้พอใช้มาแล้วสามสี่ครั้งประมาณเดือนกว่าๆพี่สโหนมีความรู้สึกแบบไหน
ก็การเปลี่ยนแปลงของลูกจ้ะ
การเปลี่ยนแปลงของลูกดีขึ้น
ดีขึ้น
ใบดีขึ้น
จ้ะ
มั่นใจกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์นี่นะ
มั่นใจจ้ะ
จะใช้ต่อไหม
ใช้ต่อจ้ะ
ใช้ต่อแน่นอนส่วนพี่ตู่นี่ก็ใช้เองมาปีหนึ่งแล้วปีนี้เป็นไงผลผลิตของพี่ตู่
เป็นที่น่าพอใจครับ
เป็นที่น่าพอใจนะไม่งั้นไม่กล้าแนะนำพี่สโหนแน่ๆใช่ไหม
ครับผม ครับผม
ตอนนี้ก็ได้ผลิตภัณฑ์ดีๆมาช่วยดูแลสวนแห่งนี้แล้วตอนนี้สภาพลำไยอย่างที่เราเห็นนะครับลูกก็คือถือว่าผิวดีขึ้นอีกกี่วันครับจะได้เก็บ
อีกประมาณสิบห้าวัน
ประมาณ สิบห้าวันได้เก็บอยากให้พี่ทั้งสองครับฝากหน่อยครับว่าเกษตรกรท่านใดที่ยังไม่รู้จักหรือยังไม่กล้าที่จะใช้พี่สโหนฝากนิดนึงครับ
จะลองเปิดใจมาใช้เบอร์แพนดูค่ะแล้วจะได้ผลผลิตที่ดีค่ะใบจะเขียวเข้มแล้วลูกก็จะเสมอกันหมดผิวก็จะสวยจ้ะ
มั่นใจแล้วเพราะว่าปีหน้าเป็นลังแน่ๆเนี่ยนะครับส่วนพี่ตู่ครับฝากอะไรเพิ่มเติมให้กับเกษตรกรที่ยังไม่กล้าใช้
มั่นใจค่ะ ปีหน้าจะซื้อยกลังจ้ะ
ก็เหมือนกันละครับ เพราะว่าถ้ากล้าเปิดใจหน่อยนึงก็จะเห็นสิ่งใหม่ๆเข้ามาในสวนของเราครับผม
ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับว่าบริษัท World Class Innovation ของเรานะครับมีผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเนี่ยที่เรียกว่าสามเกลอเวิลด์แพลนท์ตัวแรกนะครับนี่ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับเป็นกรดอะมิโนสำหรับพืชตัวที่สองเป็นไคโตซานสำหรับพืชครับซึ่งมีทั้งแบบผงและแบบน้ำและที่สำคัญนะครับสูตรนี้เป็นสูตรปรับปรุงใหม่ใช้ง่ายละลายไวครับเป็นสูตรที่เราถือว่าพัฒนามาตอนนี้ก็คือขั้นสุดของณเวลานี้แล้วและอีกตัวหนึ่งนะครับอีกผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งก็คือสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรของแท้ต้องมีนี่ครับหญิงเกษตรใส่มงกุฎนะครับแบบบนแขนเสื้อของผมของแท้ๆนะครับสารปรับปรุงดินหญิงเกษตรนะครับย้ำนะครับระวังของลอกเลียนแบบของที่ตอนนี้นะครับแอบอ้างเยอะมากครับเพราะฉะนั้นขอให้ท่านไปลองใช้แล้วให้ต้นไม้ของท่านเป็นคนบอกใช่ไหมพี่สโหนใช่ไหมพี่ตู่
ใช่จ้ะใช่ใช่จ้ะ
ครับผม
ให้ต้นไม้ของท่านเป็นคนบอกครับต้นไม้ไม่โกหกครับมีแต่คนนั้นแหละที่โกหกเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านมั่นใจครับสามเกลอเวิลด์แพลนท์สูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจไม่มีสารพิษตกค้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับที่ให้โอกาสกับบริษัท World Class Innovation ของเราได้เข้ามาเที่ยวชมสวนแล้วก็ความสำเร็จความสุขใจของพี่ทั้งสองที่ได้สัมผัสกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเราต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับ
ค่ะ